สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับจากคลิปนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมครับมาดูราคาวัวหน้าคอกพร้อมเปิดราคานะครับ นี่ครับ วัวแดงครับ4ตัว นี่ครับ ดูลำตัวครับ แม่แดงนี้ ลำตัว ลึงขา สี เต้าครบหน้า
ซีโออิสระนุจ้ะ
ออกโบทครับ
โอ้ยจ้ะ
นี่ครับ
โอ้ ซีสมาเก่งจนนับ
นี่ครับ เอา แม่ลูกนี้ก่อนเอา แม่ลูกนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
75ครับ
แม่ลูกนี้75แม่ท้องไหม
ท้อง3 เดือน
แม่ท้อง3 เดือนกับหลอดเนาะ
กับโหลด
กับหลอด นี่ครับแม่ท้อง3 เดือนครับ75ออกโบ๊ทครับ สวยครับ ลูกที่
ลูกไอ้ นั่นลูกแรกเขาทำนะแม่ใหญ่
ลูกอันนี้ ลูกแรก อันนี้ลูกแรกของตัวเมื่อกี้ครับ <coughs> อันนี้จะเป็นลูก กระทบบาซินครับกระทบบาซิน ตัวเล็กก็เป็นลูกของเขานะครับ
โกนเนี่ยมันนะมีโป
นี่ครับ ตัวนี้สวยครับ
กำลังสมาร์ท
โอ้ไปอยู่นิ่งเลย นี่ครับ แม่ตัวนี้ท้องว่างนะครับ ลูกเขาเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นี่
ตัวเล็ก
ตัวนี่ครับ นี่ ดูครับแข้งขาหลัง ลึง คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ส่วนคู่นี้เปิด 72,500
72,500 ท้องว่างนะครับลูกกระทบบาซินครับนี่ครับ นี่ครับคู่นี้ 72,500 บาทครับ
เต้ อันนี้ธนำ มันโรบเร่งไว้กับตาซี
<laughs>
ด้วยไม้ตาซี
โอ้ยอยู่ไม่นิ่งเลย นี่ครับ ถ้าเหมารวมก็ เท่าไหร่ครับ ถ้าจะเอาทั้งหมด แสนเท่าไหร่
147,500 บาท ต่อรองได้
147,500 บาทครับ ต่อรองได้ครับ วัวแดงสวยๆครับ อาจจะตื่นๆหน่อยครับ ดูครับ นี่ครับ
ไม่มีชอบตาเดิมโต
นี่ครับ ตัวนี้ผสมหลอดไว้ครับ ดูรายละเอียดหมดแล้ววัวมันจะตื่นๆหน่อยแต่แม่นี้สวยครับสวย วัวแดงครับ หนังหนา คลิปหูดำ แข้งขาดำ นี่ครับ ท้าย หลังครับ นี่ครับ หน้าดูหน้า ดูให้ละเอียดกันตำหนิเลยครับ
ย้ำนะครับวัวนี้เคยให้ลูกแฝดมานะครับ
อ๋อ
พอดีเขาสวมสะพายตายหนึ่งตัวนะครับ คู่กับตัวนี้ครับ
นี่นะอ๋อเอาเคยเอาลูกแฝดใช่ไหม
ครับ
นี่ครับ เป็นเคยเอาลูกแฝดครับ โอ้โหเรียงแถวกันหน่อย นี่ เอา นี่แหละสวย เอา จะตื่นหน่อย นี่ครับ คลิปหูดำครับ เป็นลูกกระทบบาซินครับ ลูกกระทบบาซิน นี่ครับ คู่แม่ลูกนี้ 75,000
ครับ
ไอ้คู่แม่ลูกตัวเล็กนี่ก็ 72,500 นี่ครับ วัวอาจจะตื่นเลยครับ ราคาวัวหน้าคอกครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้เบอร์ที่
เบอร์โอดาตัวจำได้ จำพัน 098
098
336
336
5136
5136 นายห้อยธมครับ วัวอยู่ที่บ้านเขา บ้านตะอีครับขออภัยครับ ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านใดที่สนใจครับวัวแดงๆสวยๆครับนี่ครับ เอาไปต่อยอดพัฒนาครับ นี่ครับตัวนี้เอาไปใส่ซุป เอาไปใส่ KF 31ก็ได้ครับเพิ่มเนื้อหนังแล้วก็ CY ก็ได้ครับนี่ 520ก็ได้ครับ ท้องว่างครับ นี่ครับแม่โลกนี้ สวยครับ ครบหมดเลยนี่ลูกกระทบบาซินครับ โอ้โหน่าจับทั้งสอง คู่เลยครับนี่ครับ คู่นี้ก็น่าจับครับดูครับ คู่นี้ก็น่าจับ สวยครับครบเครื่องดำครับนี่ครับใครที่กำลังหาครับ เป็น ลูกตัวเมียเลยครับนี่กำไรทั้งนั้นครับตัวนี้แดงเข้มมากเลยครับนี่ ไม่ผิดหวังครับ โอ้ สวยครับสวย แดงจนแสบตาเลยครับนี่ <laughs> ดูครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเลี้ยง1 ปีครับ คืนทุนไวครับนี่ครับต้องซื้อแบบนี้ครับ นี่ เดินไปมาไปมาครับเริ่มจะเวียนหัวแล้ว <laughs> สวยสวย <laughs> วัวไม่เคยออกครับ <laughs> ตัวนี้ครับ นำเลี้ยงดีๆครับอ้วนได้ทุนไวแน่นอนครับนี่ครับ วัวเพิ่งเข้ามาครับ หน้าคอกครับเปิดราคาหน้าคอกเนาะโอ้โหตัวนี้แดงเข้มเลย ถ่ายพยาธิถ่ายบำรุงครับ มาแน่นอนครับตัวเมียสองคู่เนี่ย ใครที่กำลังหาแดงเข้มๆครับ โทรมาได้เลยครับนี่ครับ สวยครับสวยแข้งขา ดูให้อิ่มครับดูให้อิ่ม ไปเสริมคอกเสริมทับ นี่ครับ กระทบบาซินครับหน้าสวยครับ นี่ครับ เหมือนกับลิงเลยครับตอนนี้ <laughs> ลูกตัวเมียนะครับย้ำครับ แม่นี้เคยคลอดลูกแฝดมาแล้วครับ เคยคลอดลูกแฝดมาแล้ว เพิ่มเนื้อหนังเข้าไปครับนี่ครับ แจ่มเลย นี่ครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับ จากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ